เอาละครับยกที่สี่นะครับตอนนี้ปล่อยตัวโอ้ย เอาละครับฝ่ายแดงได้เปรียบห้าช่วงตัวครับปล่อยตัวมาครับผม ตอนนี้ลูกใครเป็นใครแล้วนะครับอ่าสูสีแล้วครับผม ฝ่ายแดงกาลิมน้ำเงินปืนดำ เอาละครับดี โอ้ยเอาแล้วมีอีกแล้วนะครับผม สนุกแล้วครับแบบนี้ เอาละครับพีเคก็พีเคครับล้มบ่อยๆอย่างนี้ครับผม โอ้ย เอาเราสองอีกว่าไงเจ้าการิม ตีโอ้ย ตี เอาครับสนุกครับโบกไปโบกมาครับตอนนี้ โอ้ย ออกลูกเก่าแล้วฝ่ายน้ำมันครับเจ้าปืนดำ มาแล้วขึ้นคอลูกนี้สวยครับเจ้าปืนดำ เดินต่อกับเจ้ากาลิมพีเคเอสโอ้ย ตอนนี้ฝ่ายแดงได้เปรียบสามช่วงตัวนะครับผม เอาครับปืนดำว่าไงครับตั้งรับจับตั้ง กาลิมเตะขวาถึงครับโอ้ยเต็มหน้าออกเลยครับตอนนี้โอ้ย โอ้ยเอาครับสนุกครับตอนนี้เหลือสิบสี่วินาทีชิงดำแน่นอนครับ เอาละครับต่างคนต่างวืด ต่อยขวา ตีโอ้ยก่อนมาสวยครับเจ้าปืนปืนดำว่าไงหมุนหมุนตีเอ้าเอ้าแล้วมันหลบกรรมการที่เราหมดยกที่สี่ครับผม มาแล้วครับสนุกแน่นอนนะครับผม ชิงดำแน่นอนทรงนี้สวัสดีครับ เอาละครับยกที่ห้ายกสุดท้ายครับ ปล่อยตัวนะครับตอนนี้ฝ่ายแดงเจ้ากาลิมพีเคแสนชัย น้ำเงินเจ้าปืนดำสอวังเสือครับอ่ากทมกับจะเซิงเซานะครับคู่นี้ ปล่อยตัวมาครับเสมอไหนเสมอกันครับตอนนี้ ล้มอีกแล้วฝ่ายน้ำเงินนะครับผม เอาดูแล้วครับเจ้ากาลิม อีโอ้ยโอ้ย ไม่ล้มครับ เตะขวาโอ้ยไม่ล้มครับต่อครับสนุกครับตอนนี้ตีลงเอวครับ อ้าว ขัดขาขัดขาครับเตือนหรือเปล่าครับเตือนแล้วครับเตือนน้ำมัน ไม่เตือนนะครับมาเดินต่อครับเจ้ากาลิม เสียอะไรอ่ะ เอาครับสนุกครับตอนนี้ เตือนแล้วเรียบร้อยเลยจบเลยอย่าแดง เตือนแดงเรียบเตือนมันเลยได้เลย กันข้าสองทีเอาครับกรรมการเตือนก็เรียบร้อยเลยฝ่ายแดงได้เปรียบห้าช่วงตัวเลยครับผม โอ้ต่อห้าเลย มาโดนเตือนบอดี้ครับฝ่ายนับเงินนะครับผม อ่าเหลืออีกหนึ่งนาทีแล้วครับผม ฝ่ายแดงได้เปรียบห้าต่อสองเลยครับได้ลูกเตือนทีเดียวนะครับผม เรียบร้อยก็มาเตือนยกสุดท้ายพอดีเลยนะครับ ตอนนี้ครับห้าสองรองห้าสองรองครับผม นี่ฝ่ายแดงได้เปรียบสองต่อหนึ่งนะครับผม เอาครับเหลือสิบห้าวินาทีนะครับต่างคนต่างเต้นนะครับตอนนี้ฝ่ายแดงได้เปรียบสองต่อหนึ่ง เพราะว่าฝ่ายน้ำเงินโดนเตือนนะครับขัดขานะครับผม หมดยกที่ห้ายกสุดท้ายนะครับผมมา ครับรอคะแนนจากกรรมการทั้งสามท่านนะครับผม เมออย่างเสมอนะครับผมมา พูดเสมอกันไปเข้ามายกก็ เสียงด่าทอลั่นสนามอีกแล้วนะครับผมโอเคครับ